ภายใต้ความหนาวเย็นสุดขั้วครอบครัวที่รักกันดีแต่หน้าพ่อฉีดพ่อคุกกี้ แอบกินคนเดียวได้ไง ผู้คนมากมายที่นี่กำลังหิวลูกพี่ลูกน้องของฉันคว้าบิสกิตบีบอัดด้วยความโกรธลุงถึงจะโดนจับแต่ยังกัดไม่กี่คำผิดอะไร ฉันเป็นพ่อของคุณ เป็นหัวหน้าครอบครัวฉันสามารถกินได้มากเท่าที่ฉันต้องการพูดจบซาเบอร์ก็ยกมือขึ้นคิดถึงพี่ชานตังแต่เขาไม่เคยคาดคิด พี่ตังจะเตะกลับตรงตอ ลุงบินออกไปเหมือนว่าวหัก ล้มลงกับพื้นหมดสติ ป้าตกใจ ดูด้วยน้ำมูกและน้ำตานั่นคือพ่อของคุณ คุณกล้าเอาพ่อของคุณไปได้อย่างไรพี่ถังยังมีสีหน้ารู้สึกผิดอยู่บ้างแต่ลิ้วลู่หยานที่อยู่ด้านข้างก็จู่ต่อจับมือพี่ตังกระซิบอะไรบางอย่างในหูของเขาวินาทีถัดมาใบหน้าของลูกพี่ลูกน้องเริ่มดิ้นรนเล็กน้อยในไม่ช้าเขาก็ดูเหมือนจะตัดสินใจบางอย่างเขาอุ้มลุงของเขาและเดินไปที่ประตูแล้วลุงก็ตื่น ตื่นตระหนกทันทีและตะโกนว่าไอ้สารเลวคุณกำลังทำอะไรฉันเป็นพ่อของคุณคุณปล่อยพ่อของฉันไปฉันขอโทษคุณกินมากอายุเยอะและตอนนี้เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากร คุณควรทำผลงานสุดท้ายให้กับลูกชายของคุณพูดจบลูกพี่ลูกน้องก็จะไล่ลุงออก แต่ลุงตะครุบแผ่นประตู ทั้งสองถูกชะงักงันที่ประตูลูกชายคุณตื่นขึ้นมา อย่าหลงกลโดยกิบนางนั่น คุณไม่ต้องการแม้แต่พ่อของคุณเองแม่มันเป็นไปไม่ได้ มิฉะนั้นเราจะต้องเล่นให้จบคุณจะช่วยฉันในครั้งนี้ฉันจะเป็นลูกกตัญญูในอนาคตได้โปรดแม่ป้าตะลึงเมื่อลูกพี่ลูกน้องตะโกน แรงในมือก็คลาย หันหลังกลับและหยุดดูฉากโหดร้ายนี้คุณเป็นสัตว์ร้ายทั้งหมด ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปแม้ว่าฉันจะเป็นผี ลุงกรีดแบบนี้เลือดพุ่ง เหมือนครึ่งก้าวที่ฉันถูกโยนทิ้งไปในชีวิตที่แล้วลุงเคาะประตูแล้วคร่ำครวญ แต่ในไม่ช้าเสียงก็จางหายไปจนจบ หายไปในสายลมและหิมะที่หวีดหวิวป้าล้มลงกับพื้น ร้องไห้บีบหัวใจลาวชินฉันขอโทษ ลูกพี่ลูกน้องของฉันเดินไปและหมอบลงคุณวางใจได้ว่าฉันจะกตัญญูต่อคุณอย่างดีป้าพยักหน้าอย่างชอบธรรม อยากหันหลังไปกอดลูกพี่ วินาทีถัดมาลูกพี่ลูกน้องของฉันหยิบป้าของฉันขึ้นมาโยนออกนอกประตูฉันวางโทรศัพท์ลงบนพื้น ฉันไม่เคยคิดเลย ลูกพี่ลูกน้องของฉันจะทำสิ่งนี้เพื่อเห็นแก่โหดร้ายกับพ่อแม่ตัวเองมาก เสียงร้องของแม่หัวโตดังมาจากนอกประตูอีกครั้งค่อยๆอ่อนลงจนหาย พอไม่มีเสียงเลย พี่แป้งคุกเข่าลงกับพื้นไปที่ประตูเคาน์เตอร์บาร์ ขอโทษ ขอโทษ ลูกชายก็เพื่อความอยู่รอด เขาถูกประณามด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ลิวรูยอนเดินเข้าไปกอดเขาอย่างรวดเร็ว ปลอบประโลมอย่างอ่อนโยนไม่เป็นไรไม่เป็นไร พ่อแม่ของคุณจะให้อภัยคุณอย่างแน่นอน จริงๆ ฉันกลัวมาก ตอนนี้ฉันมีแต่เธอ ควันควันเราจะอยู่ด้วยกันตกลงไหม ลูกพี่ลูกน้องกอดลิวรูยอนและร้องไห้อย่างอกหัก ลิวรูยอนปลอบโยนเขาอย่างเงียบต่อ จากมุมมองของการเฝ้าระวังเท่านั้น เมื่อนั้นฉันจะเห็นความชั่วร้ายในดวงตาของลิวรูยอน แน่นอนว่านรกว่างเปล่า ปีศาจอยู่ในโลก ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าคนเหล่านี้เป็นผีอาละวาด ฉันรู้สึกไม่สบายในใจ ลดจำนวนครั้งที่ดูกล้องวงจรปิด อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ฉันเปิดกล้องวงจรปิดอีกครั้งแล้วค่ะ หลังจากนั้นพวกเขาก็คว้าแอดรอบอีกครั้ง คราวนี้มีเพียงสองคนเท่านั้น คว้าน้อยลง หมาม่าถุงเดียว บิสกิตบีบอัดเสร็จนานแล้ว ทั้งสองแบ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกเป็นสองส่วน ชาเอาเข้าปาก อาจเป็นเช่นนั้น แต่ตายกับหยานหยานได้ และฉันก็ไม่เสียใจ อย่าพูดคำโง่ต่อแบบนี้ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ไปนอนก่อนนะ ด้วยวิธีนี้ลูกพี่ลูกน้องของฉันนอนหลับอย่างเงียบต่อ ที่รักที่รักเห็นลูกพี่ลูกน้องไม่ตื่นนาน ลิวรูยอนก็แสดงแสงที่ดุร้าย ใครจะไปตายกับมึง ฉันจะบอกคุณว่า หญิงชราต้องมีชีวิตที่ดี ทันทีหลังจากนั้น ลิวรูยอนถอดเสื้อคลุมของแทงดาวออกจริงๆ ใส่เอง ปล่อยให้เธอสวมเสื้อเดียว หลับสนิทในน้ำแข็งและหิมะนี้ อบอุ่นและเย็นเย็น เรารอดไหม ทันใดนั้นลูกพี่ลูกน้องของฉันก็ยิ้มอย่างมีความสุข แต่เปลือกตายังไม่เปิด ฉันรู้ว่ามันเป็นสัญญาณว่าผู้คนกำลังจะถูกแช่แข็งจนตาย ลิวรูยอนก็รู้เช่นกัน พอใจจากเสื้อผ้าของตัวเอง หยิบช็อกโกแลตออกมา กินอย่างมีความสุข คนที่โจริงริงแล้วซ่อนอาหาร มันเป็นสิ่งที่กีบตัวเมียนี้สามารถทำได้อย่างแน่นอน แต่ฉันจะปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไร ทันทีหลังจากนั้น ฉันกดปุ่มปลุกเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง เสียงขลุ่ยของบ่อน้ำดังขึ้น คราวนี้ฉันปล่อยให้เขาดังก้องไปทั่วทั้งห้อง สิ่งที่ดังขึ้น ลิวรูยอนตกใจ รีบหาที่มาของเสียง และลูกพี่ลูกน้องของฉันก็ตื่นขึ้นด้วยเสียงที่แหลมคม เขาเปิดตาที่ผ่อนคลายของเขา วินาทีถัดมาฉันรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ดูเสื้อผ้าบางบางบนร่างกายของคุณ ดูลิวรูยอนที่ห่อเหมือนซองหนึ่ง ในที่สุดสายตาของลูกพี่ลูกน้อง ช็อกโกแลตที่ล็อกอยู่ในมือของเขา ทำไมคุณถึงมีช็อกโกแลตต่อ ที่รัก ฉันหยิบช็อกโกแลตนี้ขึ้นมาจากแอดล็อบ แค่จะชวนไปกินข้าว ฮ่าฮ่าลิวรูยอนยิ้มอย่างเชื่องช้า แต่คำอธิบายของเขาซีดมากอ ทำไมคุณถึงถอดเสื้อผ้าของฉัน คุณรู้ไหมว่าฉันจะตายที่นี่ คุณไม่ได้บอกว่าคุณจะอยู่กับฉันเมื่อคุณตาย ทำไมต้องทรยศฉัน ลูกพี่ลูกน้องถูกพาไปด้วยความโกรธ ไม่มีความรักในสายตา แทนที่ด้วยความเกลียดชังไม่รู้จบ ที่รักคุณ ฟังคำอธิบายของฉัน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง โยหยานตกใจจนตัวสั่น อยากหนีจากที่นี่ทันที เขาสะดุดโอซาก้าตะวันออกเฉียงเหนือบนพื้นโดยไม่คาดคิด ฉันรักคุณมาก่อ แต่คุณตอบแทนฉันอย่างไร ลูกพี่ติดตามแล้ว กดเขาลงกับพื้นเลยอย่า ฉันจะไม่ทำอย่างนั้น โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย ที่รักเธอรักฉันที่สุดแล้วไม่ใช่เหรอ พี่ตังเสียสติไปหมดแล้ว วินาทีถัดมาเขาก็หยิบโอซาก้าตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นมาบนพื้นโดยตรง ทุบก้นบุหรี่ของริวอาร์อยู่อย่างแรง หนึ่งหรือสองครั้ง สามครั้งกระทบเนื้อและเลือดของริวรุยอน สุดท้ายก็หมดลมหายใจ ฉันถือกล้องวงจรปิด มือสั่น ทันใดนั้นลูกพี่ลูกน้องของฉันก็หันกลับมา จ้องมองตรงไปที่กล้องวงจรปิด ฉันสบตาเขา กลัวจนหนังศีรษะชา ศูนย์ศูนย์เจ็ด คุณกำลังดูอยู่ใช่ไหม มันต้องเจ๋งแน่แน่ที่เห็นเราฆ่ากันเองใช่ไหม ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อพบคุณ ฉันจะให้คุณจ่าย แม้ว่าจะอยู่ห่างจากเขาหนึ่งแสนแปดพันไมล์ แต่เสียงคำรามที่น่ากลัวของเขา ยังทำให้ใจฉันเต้นแรง ในขณะนี้ ทันใดนั้นตัวต่อก็เริ่มสร้างผลงานชิ้นเอก เสียงอึกทึกของการล่มสลายดังขึ้น ลูกพี่ลูกน้องตกใจ ไม่ว่างไปตรวจสอบ ฉันก็รีบเปลี่ยนกล้องวงจรปิดนะคะ ค้นพบอย่างน่าประทับใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ กำแพงด้านหนึ่งของวิลล่าถูกพายุหิมะเผยให้เห็นรูขนาดใหญ่ เกือบเสี้ยววินาที พายุหิมะเต็มห้องนั่งเล่นทั้งหมด ในไม่ช้ากำแพงอื่นนก็พังทลาย ลูกพี่หลบไม่ทัน กดกับพื้นหนัก ช่วยฉันด้วย ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาช่วยฉันด้วย เสียงคำรามอันเจ็บปวดของลูกพี่ลูกน้องของฉันมาจากการเฝ้าระวัง แต่ฉันไม่มีเวลาดูเพิ่มเติม ขณะนี้กล้องวงจรปิดหยุดทำงานอย่างสมบูรณ์ ฉันแค่นั่งบนเตียงโดยถือโทรศัพท์ไว้ในอ้อมแขน นั่งจนรุ่งสาง การแก้แค้นที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกว่างเปล่า ในขณะนี้ ทันใดนั้นเสียงใบพัดก็ดังขึ้นในหูของฉัน วินาทีถัดมาเสียงออกอากาศก็ดังขึ้น ทีมกู้ภัยชาวบ้านจากทั่วทุกมุมโลกมาถึงแล้ว ตอนนี้เราจะกวาดเงินออมของเราไปตามถนน โปรดลี้ภัยในบ้านของคุณเองก่อน หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะพาคุณไปยังพื้นที่ปลอดภัย เสียงเชียร์ดังสนั่นจากทั่วทุกมุม ฉันเปิดหน้าต่างและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเฮลิคอปเตอร์อันไกลโพ้น ปล่อยเสียงคำรามที่ถูกระงับไว้นาน ในที่สุดก็รอด